ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 77 นำทาง ใบหน้าที่ขาวใสของไปชิงเหยียนวันนี้ขาวซีดจนน่ากลัวสีหน้ามีแต่ความเศร้าสร้อยแต่ดวงตากลับหนักแน่นเช่นเดิม วันก่อนต้องขอบคุณคุณชายหลู่มากนะเจ้ากะที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์หน้าจวนเจิ้นกัวกงหลังจัดการเรื่องพิธีศพของตระกูลไปเสร็จข้าจะไปแสดงความขอบคุณที่จวนเจ้ากะต่งซื่อเอ่ยขึ้นเสียงอ่อนโยน ฮูหยินยกยอนหยวนเผิงมากไปแล้วขอรับเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นฮูหยินมิต้องใส่ใจหรอกขอรับวันนี้หลู่หยวนเผิงมีมารยาทมาก ท้องฟ้าค่อยๆสว่างหิมะหนาหยุดตกลง ขณะที่ชาวบ้านเกือบจะหนาวตายเหมือนพวกเขาจะได้ยินเสียงควบม้าดังแว่วมาแต่ไกล ไม่นานรถม้าสี่ล้อซึ่งมีโคมไฟประดับอยู่ทั้งสี่มุมวิ่งตรงเข้ามาอย่างเชื่องช้ามีทหารองครักษ์ชูธงของสิ้นอ๋องคอยอารักขาอยู่สองข้างทาง ฮูหยินสองหลิวซื่อขาอ่อนแรงโชคดีที่ไปจินซิ่วประคองไว้ทันนางกุมมือหลิวซื่อแน่นน้ำตาไหลอาบหน้า ต่งซื่อสูดหายใจลึกกุมมือของไปชิงเหยียนแน่นอย่างไม่รู้ตัว องครักษ์ของสิ้นอ๋องมองเห็นแสงไฟละลานตาที่หน้าประตูเมืองทิศใต้รีบควบม้าตรงไปยังประตูเมืองทิศใต้ขี่ม้านนอยู่หนึ่งรอบจนเข้าใจเรื่องราวคร่าวๆจากนั้นจึงรีบขี่ม้ากลับไปยังรถม้ารายงานสิ้นอ๋องเสียงแผ่วเบาท่านอ๋องสตรีตระกูลไปและชาวบ้านรออยู่ที่หน้าประตูเมืองทิศใต้พะยะค่ะ เมื่อสิ้นอ๋องซึ่งอบสาวงามอยู่ในอ้อมกอดได้ยินจึงรีบแหวกม่านรถม้ามองไปทางประตูเมืองทิศใต้เห็นเพียงแสงจากโคมไฟมากมายชายหนุ่มรีบหดคอกลับไปในรถม้าด้วยความร้อนตัวในทันทีฝ่ามือเต็มไปด้วยเหงื่อ ครานี้เขานำกลับมาแค่ร่างของท่านกัวกงไปเวยถิงไปชีจิงบุตรชายคนที่5ของไปเวยถิงคุณชาย6และคุณชาย17เท่านั้นสิ้นอ๋องต้องการเหยียบย่ำตระกูลไปให้เหล่าขุนนางได้เห็น ดังนั้นเขาจึงจงใจใช้โลงศพคุณภาพต่ำที่สุด สิ้นอ๋องใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อที่ฝ่ามือจ้องมองกระถางธูปทองแดงสามขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเอ่ยขึ้นอีกเดี๋ยวบอกพวกนั้นว่าข้าบาดเจ็บสาหัสไม่สะดวกลงจากรถม้าตรงเข้าเมืองหลวงไปเลย รับทราบพะยะค่ะองครักษ์ของสิ้นอ๋องรับคำสาวงามในรถม้าเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของสิ้นอ๋อง นางจึงหยิบเหล้าที่อุ่นอยู่บนเตาออกมารินใส่แก้วพลางยื่นส่งให้สิ้นอ๋องบุรุษตระกูลไปตายไปหมดแล้ว พวกนางเป็นเพียงสตรีกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเหตุใดองค์ชายต้องทรงสนพระทัยด้วยเหล้าเพคะ สาวงามหน้าเชยชมยิ้มให้เขาราวกับดอกไม้แรกแย้มสิ้นอ๋องหรี่ตาลงเล็กน้อยความไม่สบายใจสลายหายไปในทันทีก้มดื่มเหล้าที่อยู่ในมือขาวเนียนของสาวงาม นั่นสินะบุรุษตระกูลไปเสียชีวิตหมดแล้วสตรีพวกนั้นจะทำสิ่งใดได้ อีกอย่างผู้ที่อยากกำจัดตระกูลไปคือเสด็จพ่อของเขาคำโบราณกล่าวไว้ว่าจักรพรรดิต้องการให้ขุนนางตายขุนนางมิอาจขัดขืนได้ตระกูลไปก็เป็นเช่นนั้นเขามีสิ่งใดต้องหวาดกลัวกัน เมื่อคิดได้ดังนี้สิ้นอ๋องจึงเอนกายพิงที่นั่งอย่างสบายใจกุมมือเล็กเนียนนุ่มดั่งหยกขาวของสาวงามเล่น รถม้าแล่นไปถึงหน้าประตูเมืองทิศใต้ต่งซื่อและบรรดาสตรีตระกูลไปทำความเคารพไปทางรถม้าของสิ้นอ๋องคารวะสิ้นอ๋องเพคะ แค่แค่เสียงไอของสิ้นอ๋องดังแว่วออกมาจากรถม้าข้าพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ก็นำกลับมาได้เพียงร่างของท่านกัวกงแม่ทัพไปชีจิงคุณชาย6และคุณชาย17เท่านั้น ข้าได้รับบาดเจ็บหนักไม่ขอลงจากรถม้าก็แล้วกัน แค่แค่ให้ทหารนำร่างของท่านกัวกงไปส่งที่จวนเจิ้นกัวกงเถิด กล่าวจบรถม้าเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง หมายความว่าร่างสามีและบุตรชายของต่งซื่อไม่ได้กลับมาสักคนร่างของต่งซื่อโซเซ ไปชิงเหยียนรีบประคองมารดาไว้ท่านแม่ หญิงสาวมองดูต่งซื่อที่ตกใจจนไม่ได้สติ นางปวดใจเป็นที่สุด ร่างของสามีและบุตรชายแท้ๆอีกสองคนของฮูหยินสองหลิวซื่อก็ไม่ได้กลับมาเช่นเดียวกัน เมื่อหลิวซื่อได้ยินร่างของนางเซทลาไปทางด้านหลังหากไปจินซิ่วไม่ประคองเอาไว้เสียก่อนนางคงล้มพับไปบนพื้นหลิวซื่อน้ำตาไหลพรากไม่เอ่ยสิ่งใดออกมาทั้งสิ้น ร่างทั้งร่างนิ่งงันไปราวกับคนเสียสติ สามีและบุตรชายของนางเสียชีวิตโดยไม่เหลือแม้กระทั่งร่างอย่างนั้นหรือ เจ้า17เจ้า17ของแม่ฮูหยินสี่หวังซื่อพุ่งถลาไปยังโลงศพไม้โลงเล็กสุดซึ่งอยู่ทางด้านหลังสุดของขบวนหิมะตกหนักทั้งคืนถนนลื่นจนยากจะเดินหวังซื่อหกล้มลงบนพื้นถึงสองครั้งแต่ก็พยุงกายลุกขึ้นเดินโซเซไปยังโลงศพ ในที่สุดนางก็กอดโลงศพโลงเล็กที่ปกคลุมไปด้วยหิมะเอาไว้ได้ร้องไห้อย่างคนใจสลาย เจ้าหกแม่มาแล้ว แม่มารับเจ้ากลับบ้านแล้วฮูหยินสามหลี่ซื่อเดินสะอื้นไปทางด้านหน้าโดยมีไปจินถงคอยประคอง นางอยากเข้าไปลูบโลงศพที่เย็นเฉียบของบุตรชายอยากแบกร่างของบุตรชายกลับจวน ฮูหยินห้าฉีซื่อซึ่งท้องโตเหมือนจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ นางอยากก้าวไปหาโลงศพไม้ของสามีแต่ก็ฝืนข่มอารมณ์ไว้มือกุมท้องของตนเองกล่าวออกมาทั้งน้ำตาอย่างยากลำบากพี่สะใภ้ใหญ่กลับจวนก่อนเถิดเจ้ากะ ไปจินจื้อที่ร่างกายยังมีบาดแผลเดินไปยังโลงศพของไปชิงหมิงพี่ชายแท้ๆของนางโดยมีสาวใช้ข้างกายช่วยประคอง ต่งซื่อกำมือแน่นทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความโกรธเคืองแต่ก็ต้องกล่าวขอบคุณออกมาขอบพระทัยท่านอ๋องมากเพคะ ไปชิงเหยียนกำหมัดแน่นเป็นเหมือนดังชาติที่แล้วที่มีเพียงร่างของท่านปู่ท่านอาห้าน้องชายหมิงและน้อง17เท่านั้นที่กลับมาแต่อาการบาดเจ็บสาหัสของสิ้นอ๋อง หญิงสาวมองตามรถม้าคันงามเบื้องหน้าที่ค่อยๆเคลื่อนตัวจากไปเหมือนนางจะได้กลิ่นเหล้าและกลิ่นน้ำอบจางๆลอยออกมาทางหน้าต่างนางยืดกายตรงเงยหน้าขึ้นเผยดวงตาที่คมกริบผ้าม่านของรถม้าถูกลมหนาวพัดจนเผยอขึ้น นางมองเห็นชัดเจนว่าสาวงามชอดใช้นางหนึ่งซึ่งเครื่องแต่งกายหลุดรุ่ยกำลังเอนซบอยู่ในอ้อมกอดของผู้ที่อ้างว่าบาดเจ็บสาหัสอย่างสิ้นอ๋องอยู่ในรถม้า เซียวหลงเหยียนซึ่งอยู่ในชุดเสื้อคลุมขนจิ้งจอกยืนโดดเดี่ยวอยู่นอกกลุ่มคนเขามีประสาทหูที่เร็วกว่าผู้อื่นใบหูของชายหนุ่มขยับเล็กน้อย เขาได้ยินเสียงหัวเราะของสตรีในรถม้าดวงตาล้ำลึกของชายหนุ่มเยือกเย็นหันไปมององครักษ์ที่ยืนอยู่ข้างกาย องครักษ์รับทราบรีบพยักหน้าเดินจากไปในทันที ไปชิงเหยียนหันไปมองทหารที่แบกโลงศพอยู่ไม่มีทหารของกองทัพไปเลยสักคนล้วนเป็นทหารสังกัดของสิ้นอ๋องทั้งสิ้นหญิงสาวกำมือที่ซ่อนอยู่ในเสื้อแน่น ทหารของสิ้นอ๋องวางโลงศพลงบนพื้นเดินตามรถม้าสิ้นอ๋องเข้าไปในเมืองหลวงทิ้งโลงศพทั้งสี่โลงไว้ที่หน้าประตูเมืองทิศใต้ ต่งซื่อพยายามอย่างสุดความสามารถจึงควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้ปล่อยโฮออกมาได้ นางนำบรรดาสตรีตระกูลไปคุกเข่าลงบนพื้นก้มศีรษะแนบพื้นเพื่อคำนับต่งซื่อลูกสะใภ้ใหญ่ของตระกูลไปพาเหล่าสีของตระกูลไปมาต้อนรับท่านพ่อและวีรบุรุษผู้กล้าของตระกูลไปกลับบ้านนอเจ้ากะ ไปชิงเหยียนคุกเข่าทั้งน้ำตาก้มศีรษะแนบพื้น ชาวบ้านคุกเข่าร้องไห้ตามจนเสียงดังระงมพร่ำเรียกท่านกัวกงเสียงร้องไห้ที่ดังไม่ขาดสายดังกังวานไปทั่วท่ามกลางท้องฟ้ายามเช้าที่มืดครึ้ม ต่งซื่อลุกขึ้นยืนโดยมีฉินหมัวมัวช่วยพยุงยืนอยู่ด้านหน้าโลงศพของท่านกัวกงกัดฟันกรอดน้ำตาคลอเอ่ยขึ้นเสียงดังยกโลงโปรยเงินนำทาง บ่าวรับใช้ของตระกูลไปรีบถลาเข้าไปประกบทั้งสี่ด้านของโลงศพแบกโลงศพไม้ขึ้นไว้บนบ่าต่งชิงเยเว่เป็นคนหามเขาตาแดงกำโยนเชือกที่ถือแน่นอยู่ในมือทิ้งไปก้าวไปด้านหน้าแบกโลกศพไว้บนบ่าของตนเองตะคอกออกมาเสียงกังวานยกโลงขึ้น ยกโลงขึ้น เสียงดังต่อกันเป็นทอดๆเสียงร้องไห้ของชาวบ้านยิ่งฟังยิ่งปวดใจมากขึ้นเรื่อยๆคนที่เป็นขุนนางไม่มีผู้ใดยอมแบกโลงศพให้ผู้อื่นแม้เป็นญาติของตัวเองก็ไม่มีผู้ใดเคยทำทว่าต่งชิงเยเว่ไม่เหมือนผู้อื่นเขาเคยเป็นทหารของท่านกัวกงมาก่อนเลือดร้อนในกายของเขายังไม่ดับสูญ ไปชิงเหยียนรับเงินกระดาษมามองไปยังโลงศพทั้งสี่โลงนิ่งๆแวบหนึ่งหญิงสาวยืนอยู่ด้านหน้าสุดของขบวนโปรยเงินกระดาษขึ้นไปบนฟ้า ไปจินซิ่วเดินตามหลังไปชิงเหยียนรับเงินกระดาษโปรยเงินนำทางให้วิญญาณของวีรบุรุษของตระกูลไปด้วยตัวเอง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 78 ถูกย่ำยี เงินกระดาษปลิวว่อนไปในอากาศท่ามกลางเสียงร้องไห้ที่เจ็บปวดปาดจะขาดใจของชาวบ้านโลงศพทั้งสี่ของผู้ใหญ่3คนและเด็กอีก1คนถูกเคลื่อนย้ายไปด้านหน้ามุ่งตรงเข้าเมือง อาจเป็นเพราะมารออยู่ที่นี่นานมากแล้ว ผู้คนหนาวจนร่างกายแข็งทื่อบ่าวรับใช้ซึ่งทำหน้าที่แบกโลงศพของท่านกัวกงพลาดลื่นไถลได้ยินเพียงเสียงโลงศพหล่นกระแทกพื้นตุบโลงศพอีก3โลงที่อยู่ด้านหลังปังปังปังหล่นลงพื้นท่ามกลางความโอลหม่าน โลงศพไม้ที่บางเบาราวกับกระดาษปริแตกในทันทีเชือกป่าที่มัดโลงศพไม้โลงสุดท้ายขาดออกโลงศพเอนด้านข้างของโลงศพกระแทกลงบนพื้นอย่างแรงจนโลงศพแตกออกร่างของเด็กซึ่งสวมชุดเกราะผุพังกระเด็นออกมาจากโลงศพไม้ศีรษะซึ่งโดนศัตรูฟันขาดหลุดกระเด็นไปหยุดอยู่ตรงกองหิมะไม่มีสิ่งใดปกปิดทั้งสิ้น เสี่ยวซือชีไปจินถงถลาเข้าไปทั้งน้ำตากอดศีรษะของน้องชายคนที่17เอาไว้มองดูใบหน้าอ่อนเยาว์ของน้องชายที่บัดนี้ไร้ซึ่งวิญญาณราวกับมีเข็มนับพันเล่มแทงลงที่หัวใจของไปจินถงนางกอดศีรษะของเสี่ยวซือชีร้องไห้โฮอย่างกลั้นไม่อยู่เอ่ยเรียกน้องชายด้วยเสียงแหบพร่า เสี่ยวสือชี เสี่ยวสือชีไปจินจื้อตกตะลึงเช่นเดียวกัน ไปจินซิ่วเบิกตาโพลงเสี่ยวสือชี ไปชิงเหยียนหมุนกายกลับเมื่อเห็นศีรษะเสี่ยวสือชีกลิ้งไปบนพื้นดวงตาของหญิงสาววาวโรจน์ตกใจเป็นอย่างมากราวกับมีลมพายุพัดกันโชกอยู่ในใจของนาง ทำให้นางโกรธจนตอนนี้ในสมองมีแต่เสียงตะโกนก้องให้นางใช้ดาบปลิดชีวิตสิ้นอ๋องเดี๋ยวนี้ลุงผิงหยุดรถม้าของสิ้นอ๋องที กรีดฮูหยินสี่หวังซื่อกรีดร้องพลางล้มลุกคุกคลานไปแย่งศีรษะของบุตรชายมากอดไว้กรีดร้องคลานกลับไปยังร่างของบุตรชายราวกับคนเสียสติกอดร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลกลายเป็นศพของบุตรชายร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวัง ฮูหยินสี่หลิวซื่อเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนแอยิ่งกว่าผู้ใดทั้งหมดบัดนี้ดวงตาของนางแดงฉานราวกับปีศาจที่มาจากขุมนรกด่าทอสิ้นอ๋องโอรสของฮองเฮาผู้สูงศักดิ์แห่งราชวงศ์ที่สูงส่งไม่ยั้ง สิ้นอ๋องท่านไม่ตายดีแน่ ลูกชายของข้าท่านแยกร่างและศีรษะของลูกข้าเช่นนี้ได้อย่างใดไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาดให้เขาสักชุด เขาเป็นเพียงเด็กอายุ10 ขวบเด็ก10 ขวบเท่านั้นเองท่านมันเลวท่านยังมีหัวใจอยู่หรือไม่ ฮูหยินสี่หลิวซื่อเงยหน้ามองท้องฟ้าร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดแทบขาดใจจากนั้นซบหน้าไปที่ร่างของบุตรชายอีกครั้งปลอบบุตรชายเสียงแผ่วเบาราวกับกล่อมเด็กเข้านอนเสี่ยวสือชีไม่ต้องกลัวเสี่ยวสือชีไม่กลัวนะแม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่กับเจ้าแม่อยู่แม่ช่วยให้เจ้าคลายหนาวนะไม่ต้องกลัว หลูผิงมองดูเด็กชายอายุ10 ขวบที่ยามปกติเป็นคนที่ร่าเริงและน่ารักที่สุดบัดนี้กลายเป็นศพที่ร่างกายแยกขาดออกจากกันดวงตาของเขาแดงก่ำในใจเต็มไปด้วยยอความอาฆาตเขายังไม่ทันไปตามสิ้นอ๋องต่งชิงเยเว่ก็กระโดดขึ้นหลังม้ามุ่งตรงเข้าเมืองหลวงเพื่อหยอดม้าของสิ้นอ๋องที่เพิ่งเคลื่อนตัวเข้าเมืองโดยอยู่ห่างไม่ถึง10 เมตร แต่ไหนแต่ไรมาหากทหารเสียชีวิตในสนามรบก่อนนำร่างกลับมาที่เมืองหลวงหากร่างแยกออกจากกันนอกจากจะหาอวัยวะที่ขาดออกไม่พบคนที่ทำหน้าที่นำร่างกลับมาต้องสั่งเย็บร่างที่แยกออกจากกันให้ติดกันเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องแต่งกายและชุดเกราะใหม่จากนั้นจึงนำร่างบรรจุลงในโลงศพ แม้ชาวบ้านจะรู้ดีว่าสงครามนั้นโหดร้ายแต่ก็ไม่น่าสะพรึงกลัวเท่ากับร่างของเด็กอายุเพียง10 ขวบที่โดนตัดศีรษะซึ่งปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ ต่งชิงเยเว่อยู่บนหลังม้าสายตาจ้องไปยังบรรดาองครักษ์ของสิ้นอ๋องที่ชักดาบออกมาอย่างโกรธแค้นองครักษ์ของจวนเจิ้นกัวกงก็ชักดาบออกมาเช่นเดียวกันสองฝ่ายเผชิญหน้าหันดาบเข้าหากัน บัดนี้องครักษ์ของจวนเจิ้นกังเตาดังๆเป็นที่สุดที่เห็นร่างของเด็กอายุ10 ขวบกระเด็นออกมาเช่นนั้นนอพวกเขาอยากเปิดศึกกับสิ้นอ๋องเดี๋ยวนี้เลย สิ้นอ๋องเจิ้นกัวกงและบุรุษทุกคนของจวนเจิ้นกัวกงคือวีรบุรุษผู้เสียสละของแคว้นต้าจิ้นเหตุใดพระองค์จึงไม่เปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พวกเขาก่อนที่จะนำร่างกลับมาเมืองหลวงเหตุใดจึงปล่อยให้ร่างของพวกเขาแยกออกจากกันเช่นนี้การฆ่าคนมันง่ายนิดเดียว แต่เหตุใดพระองค์จึงกล้าดูถูกวิญญาณของพวกเขาเช่นนี้พะยะค่ะต่งชิงเยว่ดวงตาวาวโรจน์ใช้แส้มาชี้ไปยังรถม้าสี่ล้อที่หรูหราตรงหน้าไม่มีความเคารพแม้แต่น้อยมีแต่ไอสังหารที่แผ่ออกมาอย่างน่ากลัว หลู่หยวนเผิงและบรรดาคุณชายเจ้าสำราญไม่เคยเจอเหตุการณ์น่าเศร้าสลดเช่นนี้รู้สึกว่าโทสะเดือดพล่านอยู่ในใจราวกับจะปะทุออกมาจากหน้าอกอยากจะเข้าไปทำร้ายซิ่นอ๋องเสียตอนนี้ ไม่รู้ว่าเทวดาทนดูไม่ได้หรืออย่างใดจู่ๆรถม้าของซิ่นอ๋องพังอย่างกระทันหันล้อรถม้าชนองครักษ์สองคนที่คุ้มกันอยู่ข้างรถลอยกระเด็นตัวรถพลิกคว่ำเตาผิงในรถม้าลุกลามเผาไหม้ผ้าม่านในรถม้าซิ่นอ๋องและสาวงามกรีดร้องพลางคลานออกมาจากตัวรถ องครักษ์ของเซียวหลงเหยียนกลับไปยืนอยู่ข้างกายของชายหนุ่มโดยที่ไม่มีผู้ใดรู้เอ่ยเสียงเบา นายท่านข้าไร้ความสามารถหัวหน้าองครักษ์ของจวนเจิ้นกัวกงและท่านที่อยู่บนหลังม้าเหมือนจะสังเกตเห็นตอนที่ข้างลงมือขอรับ สีหน้าของเซียวหลงเหยียนเรียบเฉยตามเดิมเอ่ยขึ้นนิ่งๆมิเป็นไร องครักษ์ผู้นั้นพยักหน้ายืนก้มหน้าอยู่ข้างกายของเซียวหลงเหยียนนิ่งราวกับไม่ได้ทำสิ่งใดทั้งสิ้น ชาวบ้านเบิกตาโพลงจ้องไปยังซิ่นอ๋องที่อ้างว่าบาดเจ็บสาหัสกำลังกระโดดเหยียงพลางปัดไฟที่ลุกลามติดอยู่บนเครื่องแต่งกายด้วยท่าทีคล่องแคล่วข้างกายมีสาวงามหน้าตรึงตรามองไปรอบกายด้วยร่างที่สั่นเทา ซิ่นอ๋องทรงบาดเจ็บหนักเลยนะเพคะไปชิงเหยียนดวงตาวาวโรจน์แผ่รัศมีสังหารไปรอบกาย เจ็บหนักจนต้องมีสาวงามปรนนิบัติดูแลอยู่ในรถม้าแต่ไม่มีเวลาสั่งให้ทหารเย็บร่างหรือแม้แต่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องชายอายุ10 ขวบที่สละชีพเพื่อบ้านเมืองของหม่อมฉัน ใบหน้าของซิ่นอ๋องกระตุกอย่างรุนแรงเขานึกไม่ถึงเลยว่าชาวบ้านทั้งเมืองจะเห็นเขาในสภาพที่ปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนเช่นนี้ชายหนุ่มกำหมัดที่แนบอยู่ข้างลำตัวแน่น ในเมื่อถูกเปิดโปงแล้วเขาก็ไม่กลัวที่จะทำให้เรื่องเด็ดขาดยิ่งกว่านี้ ชายหนุ่มจ้องไปทางไปชิงเหยียนซึ่งยืนอยู่นอกวงล้อมของบรรดาทหารของเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเอ่ยเสียงเย็น ข้าอยากไว้หน้าตระกูลไปของพวกเจ้าจึงอ้างว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสตระกูลไปของพวกเจ้าอยากให้ข้ากล่าวโทษออกมาต่อหน้าชาวบ้านทุกคนหรือไม่ว่าไปเวยถิงไม่สนใจฟังคำสั่งของข้า ทำให้ทหารของแคว้นต้าจิ้นนับแสนตายอยู่ที่หนานเจียงเช่นใดบ้าง ยามออกรบท่านปู่ของข้าเป็นผู้นำทัพท่านรบมาร้อยกว่าสงครามแล้วเหตุใดต้องฟังคำสั่งของเด็กที่มีเอาแต่ใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในเมืองหงหลวงไม่เคยมีประสบการณ์ในการรบอย่างท่านด้วยไปชิงเหยียนน้ำตาไหลพรากเดือดดาลถึงขีดสุดความโกรธครอบงำจนนางขาดสติน้ำเสียงสั่นเทาด้วยความโมโห ต่อให้ท่านปู่ของข้านำทัพไม่ดีแต่บุรุษตระกูลไปเสียชีวิตเพราะปกป้องชาวบ้านสละชีวิตเพื่อบ้านเมืองตายแล้วยังต้องพบจุดจบแบบร่างไม่ครบเช่นนี้อีกหรือนี่มันตันกะอันใดกัน น้องชายของข้าอายุเพียง10 ขวบเขาอายุ10 ขวบเท่านั้นเขาอายุ10 ขวบยังกล้าไปออกรบเขาเป็นวีรบุรุษหนุ่มที่สละชีพเพื่อแคว้นต้าจิ้นของข้า เหตุใดจึงถูกท่านย่ำยีเช่นนี้ สิ้นอ๋องโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเป็นครั้งที่แรกที่เขาโดนสตรีบีบจนกล่าวสิ่งใดไม่ออกเช่นนี้ทำได้เพียงกัดฟันกรอด ต่อให้น้องชายของข้าเป็นเพียงชาวบ้านทำคนหนึ่งสิ้นอ๋องเป็นถึงโอรสของราชวงศ์ท่านควรปฏิบัติต่อศพของเด็กคนหนึ่งให้ดี แต่คุณธรรมของท่านหายไปที่ใดหมด ท่านแย่เสียยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีก ทหารของแคว้นเสียชีวิตเพราะปกป้องบ้านเมืองปกป้องชาวบ้านแต่ท่านกลับนัวเนียกับสาวงามอยู่ในรถม้าท่านคู่ควรเป็นโอรสของฮ่องเต้หรือไม่ คู่ควรใช้ภาษีของชาวบ้านเช่นนี้หรือไม่สัตว์เดรัจฉานที่คนโหดร้ายไร้คุณธรรมไร้ความเมตตาเอาแต่เสพสุขอย่างน่าไม่อายเช่นท่าน หากภายภาคหน้าท่านได้เข้าไปอยู่ในตำหนักบูรพาชาวบ้านแคว้นต้าจิ้นต้องถูกท่านข่มเหงรังแกจนไม่มีทางรอดแน่ๆท่านไม่เพียงไม่คู่ควรเป็นคนของราชวงศ์ท่านไม่ควรจะเกิดเป็นคนเสียด้วยซ้ำขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ